ฮัลโหล ก็สวัสดีท่านอ่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ปลื้มเกมเมอร์ทีวีครับ ซึ่งเราอยู่ใน map Sky SkyBlock นะครับ SkyBlock ครับ แล้วตอนนี้บ้านเราก็ เริ่มจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นแล้วนะครับ โอเค เราก็มานั่งขุดขุด cobblestone กันต่อนะ นี่คืองานประจำของเราครับที่เราต้องทำ แล้วผมก็จะตัดอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อความไม่เสียเวลานะครับ ซึ่งขนาด ตัดไปตัดมาในคลิปที่แล้วดันเล่นไปซะจนเพลินเลย สามสิบแปด นาทีนะครับ โอ้เยี่ยม โอเค เราจะมาต่อกัน เราจะมาต่อกันเลยนะครับ โอ้เยสพังแล้วนะครับ ไว้อะไรให้แก่ พิกเอ็กซ์ สิบ วินาที เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา มันไม่ มันไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่แล้ว เออ ไม่ ไม่ใช่ มันคราฟใหม่ได้ เออ โอเค เราจะมาทำบล็อกต่อกันเลยนะครับ โอเค เราทำ เราก็ทำยังไงก็ได้ให้มัน <coughs> ให้มัน เอ่อ กว้างในลักษณะ ยี่สิบสี่ บล็อกนะครับ รัศมี ยี่สิบสี่ บล็อก โอ้โห นี่ คงต้องใช้บล็อกมหาศาลมากเลยครับ บล็อก cobblestone เพื่อที่จะให้ เอ่อ พวกม็อบนะครับ มันเกิด พวกซอมบี้ พวกวัว พวกสัตว์ พวกหมูหมากาไก่ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่มีกา ไม่มีหมาด้วย เออ มีหมาอยู่นะ มีหมา มีหมา หมูก็มี แต่ไม่มีกานะครับ แต่ว่าหมานี่มันจะอยู่แถวๆไหนก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ย ครับใหม่ ครับใหม่ อ้าว กำ กำเบย บล็อก cobblestone หมด อ้าว ชิบหาย แหม สวย ไม่เช็คให้ดีก่อนนะเนี่ย มีหลงเหลืออยู่หรือเปล่า อ่ะ หลงเหลืออยู่ อ่า มีอยู่สองอันไม่พออยู่ดีนะครับ โอเค ขุดไปงี้แหละนะครับ ผมจะขุดจนกว่าไอ้ pickaxe ไม้นี้มันจะพังแล้วกันนะครับ อีกนิดเดียวเท่านั้น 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 อื้อหือ พัง พังสิ พังสิ เร็ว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  อ่ะ พังแล้วนะครับ เฮ้ย ต้นไม้เราโตแล้ว ทำการ โค่นเลยครับ อย่าให้เหลือนะ แม้แต่ซาก แล้วก็ แล้ว แล้วเราก็เอาไอ้ซัปลิงมาปลูกแทนครับ ช่วยลดโลกร้อน เราต้องตัดแล้วปลูกใหม่ดิ เออ โอเค แล้วเราก็มา นั้นต่อเลย จัดการ ขยายอาณาจักรต่อเลยนะครับ ตอนนี้จะขยายยังไงก็แล้วแต่นะครับ ขอแค่มัน กว้างตามที่เราทำเขตไว้แล้วแล้วกันนะฮะ แค่นี้ อ้าว อ้าว แหม ลืมไปนะครับ ต้องคราฟอันนี้ก่อน แล้วไอ้น้ำมันจะกลายเป็นน้ำแข็งทำไม อืม โอเค ปลูกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำน้ำตรงนี้ โอเคครับ อ่ะ ชิบชิบชิบ โอเค เยี่ยม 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 อ่า อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน โอเคครับ นะ เราก็วางไปเรื่อยๆนะครับ อื้อหือ นี่จะต้องใช้กี่บล็อก ยี่สิบสี่ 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 บล็อกก็ยี่สิบสี่ นี่คูณสี่ สี่ทิศนี้เท่าไหร่วะ ยี่สิบสี่ คูณสี่ ก็ประมาณ เก้าสิบหก บล็อกหรือเปล่า เฮ้ย ไม่ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ นั่นมันไม่ใช่การคำนวณแบบนั้นนะครับ ผมนี่มั่วจริงๆเลยเนี่ย มันคือ มันต้องใช้บล็อกมหาศาลมากเลยนะครับ เออ ยี่สิบสี่ นะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บล็อก ทำให้มัน ทำให้มันบรรจบกันนะ สี่ทิศทางนะครับ เฮ้ย เกือบตก มา อ่ะ เดี๋ยวบล็อกสุดท้าย เออ แล้วต้นไม้มันก็โต โอ้โห เป็นต้นใหญ่ด้วย สุดยอดมาก นี่แหละพี่ชอบนะครับ จัดการโดอย่าให้เหลือนะครับ อื้อหือ เยี่ยมเลย โอ้โห ทรัพยากรไม้แล้วตอนนี้เราคงที่มั่นคงดีมากเลยนะครับ ไม่ต้องอด ไม่ต้องอด ไม่ต้องอยากอีกต่อไปแล้วนะครับ โอเค เราไม่ยากไร้อีกต่อไปแล้ว เพราะเรามีต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์ สมบูรณ์ สมบูรณ์ เหลือหรือเปล่า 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 ไม่เหลือ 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 เฮ้ย เหลืออยู่ เจ้าคือผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย ที่จะถูกฆ่าตัดเรียบร้อยนะครับ แล้วตอนนี้ตะวันก็กำลังจะฉายแล้ว เราไม่ให้ฉายนะครับ เราต้องนอน แล้วต้นนี้ก็โตแล้วนะครับ นี่มันฤดูต้นน้ำ ต้นไม้โตหรือยังไงเนี่ย New Optifine version is available กูไม่โหลด กูจะเล่นเวอร์ชันเดิม เข้าใจเปล่า เราอนุรักษ์ความโบราณ เฮ้ย เกี่ยวตรงไหนวะเนี่ย ไอ้เวอร์ชันใหม่มันอัปเดต ไอ้อัปเดตมันยิ่งดีดิ ตอนนี้เราก็ตัดไม้ฮะ ตัดไม้มาเรื่อยๆ โอเค แล้วก็ปลูกทดแทนไปเรื่อยๆ ครับ โอเค เรียบยอด เรียบยอด เรียบร้อย อ่ะ เราก็ไปนั่งปั๊มหินขุดหินกันต่อนะครับ ทำอย่างนี้ไปจนตายเลย <laughs> เออ โอเค แล้วเราก็รอพวกนี้โตด้วยนะครับ ระหว่างนี้ มีอะไรโตหรือเปล่า อ่า ต้นข้าวเราจะโตแล้วนะครับ ต้นซีดเรา ซีดเราจะโตแล้ว มีอะไรที่ให้ค่าพอจะโดอะไรหรือเปล่า โอ้โห แหม ถ้าเปรียบเสมือนการก่อสร้างนี้ สร้างบ้านก็กำลังหลก เลย กำลัง กำลังลงเสานะครับ มั้ง โอเค เราก็นั่งขุดหินกันต่อเลยแล้วกัน โอ้โห เยี่ยม อื้อหือ สุดยอด โอเคครับ ตอนนี้เราขุดพอแล้วนะครับ เรามาเก็บเกี่ยวไอ้แตงโมนี่ก่อนนะฮะ แตงโมแม่งขยันชิบหายเลยว่ะ เฮ้ย ส่วนไอ้ ไอ้ ไอ้ฟักทองนี่แม่งก็ไม่เคยเห็นมันโตสักทีนะเนี่ย เมื่อไหร่มันจะโต แอปเปิล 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 แล้วเห็ดมันก็เมื่อไหร่จะโต เอ่อ มีอะไรน่าสนใจมั่ง ตอนนี้มันไม่โตสักทีเพราะว่าเราเอาบล็อกไปบังบนหัวมันนะครับ ตกไหมเนี่ย อ้าว โอเค โชคดีที่ยังด็อปเกิดอยู่นะครับ ทำไงดีวะ ทำอย่างไรดี เอ่อ เดี๋ยวนี้ปลูก นี่ออกไป อ่ะ นะ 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 ส่วนอันนี้ก็ เฮ้ย อย่าตก อย่าตก โอเคครับ อ่ะ เราจะวางในลักษณะนี้นะฮะ โอเค บล็อก น่าจะถึงอยู่นะ ความชื้นนะครับ สี่บล็อก อ่า อยู่ตรงไหน สี่ โอเค อ่ะ นี่ครับ โอเค มันต้องเกิด ตรงนี้มันเป็นเขตหิมะนะครับ ต้องทำใจ อืม เอ้ย แอปเปิลอีกแล้ว แอปเปิลอีกแล้ว อื้อหือ สุดยอดแล้วครับ อุดมสมบูรณ์มาก แต่เราตอนนี้เราไปวางบล็อกก่อนดีกว่านะ เฮ้ย โอเค อุ๊ย กระตุก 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 เอ้า วางพลาดอีกแล้ว สองสามรอบแล้วนะเนี่ย ขุดใหม่ โอเค เดี๋ยวเราไปปั๊มหินต่อก่อนนะครับ ชีวิตนี้ช่างสบายอุราจริงๆนะครับ นั่งปั๊มหินตลอดเลยเนี่ย ซึ่งใน challenge เขาก็มีอยู่บอก บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าให้สร้างเครื่องปั๊มหินนะครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อ อะไรนะ cobblestone generate generator หรือเปล่า ไม่รู้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราขุดพอแล้วนะครับ แล้วเราก็ craft craft torch craft wooden plank อะไรก็พอเถอะนะ เราจะมาเก็บเกี่ยวแตงโมก่อน เฮ้ย โอเค เก็บเกี่ยว อ้าว อ้าว เอาอีกแล้ว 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 แหม ตลอดเลย อื้อหือ แล้วมันเป็น pumpkin ด้วยนะ ไอ้ที่ต้นที่เราไปทุบออกเนี่ย ทุบทุกครั้งเลยนะครับ แล้ว pumpkin มันจะโตให้ได้ยังไงนะ ในเมื่อ ในเมื่อคุณไปทุบออกนะครับ ก็รอให้มัน รอให้มันโตนะครับ มันถึงจะออกดอกออกผลให้เรานะ โอเค ตอนนี้เราก็นะ มีบล็อกเราก็ต้องไปวางนะครับ โอเควางอย่างนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ อืม สุดยอดเลยบ้านเราเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ ต้องต่อถึงยี่สิบสี่บล็อกนะฮะ อาจจะถึง part ที่เท่าไหร่วะ part ที่ ใน part ที่สี่แล้วนะครับ ก็ น่าจะถึง part ที่ เท่าไหร่วะ <laughs> part ที่ห้าหกนั่นแหละมั้งครับ ถึงจะสำเร็จนะครับ บ้านเรา แล้วตอนนี้ต้นไม้เรา โอ้โห มีแต่ต้น ต้นสูงๆใหญ่ๆอ่ะ สุดยอด เยี่ยมครับ ไม้เราอุดมสมบูรณ์มากเลยนะเนี่ย เก็บเกี่ยวให้หมดเลยนะครับ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน เอาเลยครับ ลูกหลานมันมีแต่มาตรงไหนวะ โอเค เราเก็บเกี่ยวมันให้หมดนี่แหละนะครับ อย่าให้เหลือไว้แม้แต่ตัวเดียว ต้นเดียวนะครับ ท่อนเดียว บล็อกเดียวนะฮะ หมดหรือยัง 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 น่าจะหมดแล้วนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว รอรอรอ รอจนกว่ามันจะร่วงหมดนะครับ ไอ้พวกใบมันเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะ แต่โอ้โห ได้มา หกสิบสอง เลยทีเดียวนะครับ จาก จากเท่าไหร่วะ จาก สามสิบ นะครับ ก็ได้มาประมาณ ยี่สิบ สามสิบ บล็อกนะครับ สามสิบ บล็อก เฮ้ย อื้อหือ ขยันโตนะครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยนะเนี่ย เฮ้ย ไม่ครับ มีปุ๋ยด้วยเหรอ เออ ตอนนี้เราไปปักทอสรอบๆดีกว่า เฮ้ย ไม่ต้องปักดีกว่า ให้ซอมบี้ ให้ม็อบอะไรมันเกิดเถอะนะครับ จะได้ไม่เหงานะฮะ ตอนนี้เราเหงามากเลย ต้องการเพื่อนมาก ต้องการเพื่อนด่วนครับ มีอะไรให้เอาหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเรานอน นั่นจริงไม่ต้องนอนก็ได้นะ หรือว่าจะนอนดี ไม่เอาอ่ะ เรามาปั๊มหินต่อดีกว่านะครับ ตอนนี้ เฮ้ย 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 โอ้เยส โอ้เยส เยส สุดยอด เย่ เยี่ยม ถึงว่าแล้วทำไมเสียงหลอนมันมา เสียงหลอนมาแล้วกูรู้เลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย creeper creeper อย่าเล่นไล่จับดิ อย่าเล่นไล่จับ อย่าเล่นไล่จับ เฮ้ย อื้อหือ เฮ้ย อย่าระเบิด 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 โอ้โห แมงมุม แมงมุมมาด้วย แมงมุมมาด้วย โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด เฮ้ย นอน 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 เอ้ย ไม่เอา มันจะระเบิดใส่ โอเค เดี๋ยวเรา เรา เราไปตรงนี้ดีกว่านะครับ โอ้โห อื้อหือ อยู่ที่ไหนละ อยู่ที่ไหนละ อ่า ตรงนั้นนั่นเองนะครับ creeper มานี่ creeper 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 เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะ ราคาไปตรงนี้เลย โอเค โอม โอม ดาบจงมา ดาบ ดาบหินไม่มี เอาดาบไม้ก็ได้ โอเคครับ อ่า ทั้งแมงมุม โอ้โห ม็อบ spawn นะครับ เยี่ยมเลยนะฮะ โอ้โห พูด เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห เฮ้ย นอนก็ไม่ได้ แม่ง อื้อหือ สวยแล้วกู สวยแล้ว สวยแล้ว โดนลุมเลยนะครับ โดนลุมเลยนะฮะ มามา <laughs> บายบาย เจอกันชาติหน้านะหนู creeper อื้อหือ ยืนขวางทางได้เนี่ย โอ้โห โอ้โห รอจนกว่ามันจะเช้าตรงนี้แหละครับนะ ผมไม่กล้าออกไปแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย Enderman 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 ทำไม ทำไมเป็นเสียงงี้ Enderman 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 อย่านะ Enderman อยู่สุดท้ายไปแล้วครับ อยู่สุดท้ายไปดีกว่านะฮะ เพราะเดี๋ยวมันจะโผล่ขึ้นมานะครับ ถ้าโผล่มาตรงข้างหลังนี้มันก็ตก ตกโลกไปเลยนะครับ โอ้โห นี่ อี creeper ทำไมมึง เฮ้ย ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่ ไม่น่าบอกเลยว่าเหงาเนี่ย มันเหงานี่มาเป็นฝูงเลยนะครับ โอ้ ก็มาทีละตัวก็ได้นะครับ ไม่เห็นจะต้องมาเป็นกองทัพก็ได้นะครับ กูมีคนเดียวเนี่ยครับ แม่งหืม แค่บอกว่าเหงาเฉยๆต้องการเพื่อนนี้ทำไมต้องสงสัย สงสัยกลัวเราเหงามากนะครับ โอ้โห กลัวเราเหงามากเลยทีเดียวนะครับ แม่งยกมาทั้งกองทัพเลยเนี่ย skeleton ซอมบี้ creeper แมงมุมเนี่ย หืม แหม Creeper หนีเลย creeper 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 มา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 นี่มามานี่มา มานี่มา มานี่มามานี่มา นี่โอ้ นี่อู้หูอย่าตกนะอย่าตกนะ นี่นี่โอ้จะตกจะตกจะตกนี่อู้อย่าระเบิดอย่าระเบิดอย่าระเบิดตาย ฮ่าได้เวลด้วยครับ Monster Hunter อ้าวนึกว่าได้กระดูกเมื่อกี้เป็นรูปกระดูกไม่ใช่เหรอ โอเคตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วนะครับ เฮ้ยอ่ะโอเคนอนมาตรงนี้เลยนะครับเฮ้ยได้ gunpowder อ่ะเยี่ยมครับนอนทำไมไม่นอนโอเคนอนนะครับ you may not rest now อันนี้อันเก่า เฮ้ยอย่าตกอย่าอย่าเกิดตกโลกนะโอเคเยี่ยม โอเคครับอ่ะมาแล้วอู้ ร้อนร้อนร้อนแหมช่วงนี้มันหนาวนะครับก็อุ่นไปนะมันมันอุ่นนะอุ่นนะนี่เราช่วยเหลือพวกเจ้าเนี่ยเห็นเจ้าหนาวเนี่ยหนาวทั้งคืนแล้วเนี่ยเข้าใจเปล่า เออแล้วเราก็ตามไปเก็บกระดูกมันเฮ้อฮ่าฮ่าฮ่านี่คือแผนการอันชั่วร้าย ไอ้แมงมุม ทำไมเจ้าไม่ตายเล่า แม่ แล้วข้าก็ตามไปเก็บศพสิโอ้โหโอ้ ทำไมต้องทำร้ายกันด้วย โอ้โหมายังโอ้โหมันยังอยู่นะครับแม่อุ้ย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 เฮ้ยเจ้าเจ้าอย่าพึ่ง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 นะเจ้าเจ้าอย่าพึ่งนะเจ้าเจ้าทำไมชอบรังแกข้าจังเลยข้าโมโหแล้วนั่นเนี่ยเอ้า มาเลยเจ้า skeleton น้อยอ้าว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 นี่อ๋อ you die respawn โอ้ไปไปไปที่อื่นไปที่อื่นอ้าวอ้าวอ้าวตีไม่ได้ตีไม่ได้ตีไม่ได้ ตีไม่ได้อ้าว สวยแล้วครับสวยแล้วตีไม่ได้ โอ้ no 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 my god ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้เนี่ยครับ ผมก็ไม่เข้าใจโอ้โหนี่ ซอมบี้ ลุม ลุมรุมรุมรุมล้อมมีแต่คนรัก อ้าวใส่กรอบแล้วมันใช้มือตีไม่ได้เหรอ โอ้โหเราไม่เหงาแล้วนะครับแม่งกูไม่น่าพูดถึงความเหงาเลยนะครับมาเยือนเลยนะ ดาบดาบดาบหายดาบหาย ดาบหายดาบหาย ดาบหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราขุดเราขุดไป ทำดาบก่อนนะครับแล้วมันก็ตกไปแล้วเนี่ยฮะกูไม่น่าเลย โอเคขุดตรงนี้กัน โอเค อ่าได้อ้าวอ่าได้ทำดาบแล้วนะครับ ดาบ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  cobblestone จงมาหาข้าซะเดี๋ยวนี้ ดาบ cobblestone เจ้ามีพลังทำลายสูงกว่าดาบไม้ข้ารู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 ้โอ้โอ้โอ้ เยี่ยม อ่ะ เราไม่ drop อะไรให้กูเลย โอเคเราต้องเราไม่เหงาแล้วนะครับ คือเออ S I Enderman เนี่ยอ่าดาบไม้ทำไมกูเพิ่งเห็นวะเนี่ย โอเค โอ้โห มีอะไรหรือ เจ้ามีปัญหาอะไร เจ้ามีปัญหาอะไร มีปัญหาอะไร มีปัญหาอะไร มาหาข้าเถิด มาหาข้าเยี่ยมยอด Ender Eye The Ender Pearl Ender Pearl ข้าได้ตาของ Enderman มาแล้ว เอ้ยใช่หรือเปล่าวะ ช่างแม่ง <coughs> ซึ่งมันเป็นส่วนผสมในการทำไอ้ประตู เอ้ยไม่ใช่ เออประตู ประตู ดี เอ็น นะครับ โอเค แล้วเราก็ต่อ รอ รอไอ้ seed นี้โตขึ้นไปนะครับ แม่งรอมาเป็นชาติแล้วเนี่ย โอ้โห วันนี้แม่งสนุกจริงๆนะครับ มีเพื่อนมาร่วมสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ด้วยนะครับ พาเราซวยตายไปสองสามรอบแล้วเนี่ย เออ คือตอนนี้เราก็ไม่ได้มาขุด ขุดบล็อกอย่างเดียวแล้วนะครับ เรามีสิ่งที่จะให้ทำแล้วนะฮะ เอ๊ะ มันต้องสี่บล็อกเหรอ ซอมบี้ถึงจะเกิด สี่บล็อกใช่ไหม ซอมบี้ถึงเกิด ตรงนี้หนึ่งบล็อก ตรงนี้ขุดออกไปหนึ่งบล็อก ซอมบี้ไม่เกิด ตรงนี้สี่บล็อก โอเค ปักไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ เราต้องรีบปักไว้เลยนะฮะ อ่า ประมาณสี่บล็อกฮะ ประมาณสี่บล็อกขึ้นเนี่ย สี่บล็อกขึ้นนะครับ โอ้ my god โอ้ I love you pumpkin I love you I love you แล้วเราก็จะสร้างไอ้นี่มานะครับ ข้าได้เวลาแล้วที่ข้าจะสร้าง เอ่อ สร้างอะไรวะ สร้าง สร้างอะไรอะ สร้าง เขาเรียกว่าอะไรวะ โกเลม เออ สร้าง snow golem มานะครับ โอเค snow golem เขาทำอย่างนี้นะฮะ อ่า ได้ ได้ snow ได้ snow บล็อก snow มานะครับ เรา เราจะเอาสองบล็อก โอเคครับ อ่า ฮ่าฮ่า ข้าหวังว่าจะไม่มีฝนตกลงมานะ เพราะว่าเจ้า snow มันไม่ชอบฝนนะครับ เราก็ต้องทำที่อยู่ให้มันก็แล้วกันนะ สร้างบ้านตรงนี้เลย สร้างตรงนี้ดีไหม โอเค สร้างตรงนี้แหละนะครับ สร้างป้อมปราการนะครับ ป้องกันซอมบี้ เฮ้ย เดี๋ยว โอเค โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ จะทำอย่างนี้ก่อนนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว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  เอ่อ โอเค ได้เวลาเจ้าออกมาแล้วนะครับ ข้าจะอัญเชิญเจ้าออกมาณบัดนาวนะฮะ โอมนะโมตัสสะภะคะวะโต สัพเพสัตตา มาแล้ว โอ้ สวัสดี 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 เจ้าคงจะ อืม ดีใจใช่ไหมล่ะที่ได้ออกมาจากโลกแห่งความมืดมิดแล้วตอนนี้เจ้า อ้าว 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 ออกไปทำไมเล่า จงมา เจ้า เจ้านี้จงเข้ามา จงเข้ามา เจ้าจงเข้ามาเดี๋ยวนี้เลยนะ เจ้าอย่าดื้อเข้าใจเปล่า ไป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  ไป ไปนี่ ไปนี่ อ่ะ ผลักไปครับ เฮ้ย ทำไมหน้าตามันน่ารักนี้ เฮ้ย เตรียม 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 เตรียมเข้าไปดิ เข้าไป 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 อย่าเดินหนีเข้าใจไหม ขอร้องละ มันใช่อะไรล่อนั้นเนี่ย โอเคครับ ซึ่ง part นี้ โอ้โห มันมากเลยครับ เราไม่เหงาแล้วนะครับ เรามีทั้งซอมบี้ทั้งไอ้เจ้านี่นะครับ โอเค ปิด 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 ปิดให้มิด ปิดให้มิด โอเคครับ อ่ะ แล้วเราก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเราทำอย่างอื่นดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราอันนี้ก่อน เฮ้ย อ๋อ ตกใจหมด นึกว่าไอ้บูดเราหายซะงั้น โอเคครับนะ เราจะทำมาอย่างนี้นะฮะ โอเค ตรงนี้ออกไปทำเป็นป้อมปราการป้อมยามนะครับ ป้อมยาม โอ้ย โอ้ ทำไมโชคกูร้ายอย่างนี้ อีเหี้ย เฮ้ย รอมาทั้งชีวิตแม่ง อื้อหือ นี่ตีครั้งเดียวตายเลยเหรอครับเนี่ย ทำไมคุณเปราะบางอย่างนี้นะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็ทำเป็นอนุสรณ์ไว้แล้วกันนะครับ เฮ้ย นี่ part นี้จะไม่ได้เจอเจ้าจริงๆเหรอเนี่ย เจอแป๊บเดียวเองนะเนี่ย ขวานบ้าไปสับเขาทำไม แล้วแตงโมก็ออกดอกออกผลดีมากเลยนะครับ โอเค แดกนะครับ แดกเข้าไปนะฮะ ระหว่างนี้เราก็เดินมาชมนกชมวิว โอ้โห โตอีกแล้วนะครับ แหม ข้าเกลียดตอนกลางคืนซะแล้วสิ ที่จริงตอนกลางคืนนี้มันก็สนุกสนุกสนานเฮฮาดีนะครับ มันมีซอมบี้ซอมอะไรมา ซอมบี้ ซอมบี้มานะครับ โอเค แล้วไอ้ sugar cane นี้มันก็ไม่โตให้เราสักที เพราะว่าน้ำมันอันนั้นนะครับ น้ำมัน เราเราจะขุดน้ำอีกสักบล็อกหนึ่ง โอ้โอ้ยโอ้โห เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมเลยครับ เกือบกด spacebar ไม่ทันครับ โอ้ เกือบตายแล้วไม่ตู โอเคครับ เน่ อ่ะ อย่างนี้เลยนะครับ โอเค อย่างน้อยๆ ถ้าน้ำมันเป็นน้ำแข็งก็ยังมีอีกบล็อกหนึ่งนะ หวังว่านะ เออ นี่มีตรงนี้อีกนะครับ โอเค เสียดายว่ะ เสียดาย เสียดายมากเลยนะครับ ที่เราฆ่า ฆ่าไอ้หลงเผลอไปทำร้ายเจ้า snow golem เข้านะฮะ <coughs> ทำให้ part นี้เราไม่เจอไอ้ snow golem มาเป็นชิ้นเป็นอันสักทีนะครับ โอ้โห แม่ง อัญเชิญมาอย่างดีเลยนะครับ แต่โอ้โห พลั้งพลาดไปทำร้ายมันเข้านี่มัน หลับยาวอีกเลยนะ <laughs> ทิ้งไว้แค่รอยเท้านะครับ คือไอ้พวกนี้นะ เราก็จะเก็บไปเป็นที่ระลึกนะครับ เอาเอา เออ เออ หายไปไหนวะ โอเค วางไว้อย่างนี้แล้วกัน นะ อ่า stone stone บล็อก stone เราหายไปไหนหมดเลย อ่า โอเคครับ อืม สนุกมากเลยนะ part นี้ผมว่า ผมไม่รู้ผมสนุกอยู่คนเดียวหรือเปล่านะ แหม ไม่ได้ไปปั๊มหินต่อเลยเรา โอเค เดี๋ยวผมไปปั๊มหินก่อนนะครับ เออ โอเค ปั๊ม ปั๊ม ปั๊มต่อ ปั๊มต่อ แล้ว อ่ะ อยากรู้ว่า ช่างมัน โอเค ปั๊มหินต่อนะครับ แล้วผมก็จะตัดไปอีกเช่นเคยนะครับ โอเค พอแล้วครับ ตอนนี้ผมก็คิดว่านะ ผมคิดใหม่ ดูดู ผมคิดดูใหม่นะครับ ผม เอ้ย พูดถูกหรือเปล่าวะ ผมคิดใหม่ ผม คิดดูใหม่ เออ ใช่ ถูกต้อง <laughs> โอเคครับ ผมคิดดูใหม่นะครับ ว่าคิดว่าคงจะไม่ต่อบล็อกไปถึงขนาดนี้หรอกนะครับ เพราะว่าซอมบี้มันก็เกิดแล้วนะครับ จะไปต่อทำมะเขืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ อ่ะ ระหว่างนี้เราก็รอแค่ฟักทองมันเกิดอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อไหร่เจ้าจะเกิดให้ข้า โอ้ เสียงหลอน เสียงหลอน โอ้โห ตะวันจะตกดินอีกแล้วนะครับ ได้เวลามันแล้วไหมเรา ได้เวลามันแล้วไหมเรา อ้าว เตียงหาย เตียงหาย โอเค เตียงอยู่ตรงนี้ โอเค วางกลับคืน อ่ะ นี่ครับ อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน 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 โอเค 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 อย่างนี้แล้วกัน อ่ะ บันได บันได อ่ะครับ นะ เยี่ยมเลยนะครับ แล้วตอนนี้เราก็มีซอมบี้ตัวไหน หน้าไหนกล้ามาเกิดหรือเปล่า โอ้โห ตรงนี้มืดมากเลย ตรงนี้ผมต้องทำเป็นสำหรับซอมบี้ซะแล้วสิ ก่อนอื่นผมต้องไปปักก่อนนะครับ ไปปักทอสก่อนนะ ไม่งั้นมีเสียวเลยนะเนี่ย สามล็อก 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 โอเค มา มา เออ ลงมา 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 อ้าว โอ้โห ภาพไม่โหลด ชิป ชิป อ้าว อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ไป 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 หมดอย่างไวเลยนะครับ เออ เอ้ย จะหิวแล้ว จะหิวแล้ว ต้องกิน รับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ แอปเปิ้ล โอเค แตงโมสักนิด อ่ะ แค่นี้คุณก็ได้รับสารอาหารครบหนึ่งหมู่ โอ้ มันเกิด พระเจ้า มันเกิดแล้วเนี่ย เอาสตริงมาให้ข้าด่วน เอาสตริงมา โอ้ อย่ากระโดดอย่างนั้น มันไม่ดี เข้าใจไหม มันไม่ให้อะไรเราเลยเนี่ย มันไม่ให้อะไรเราเลยนะครับ อะไรวะเนี่ย นิสัยเสีย ไม่เคยให้ของขวัญเราเลย ไม่เคยให้ของฝากนี่มาเยือนอย่างดีนะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บทอช อ่ะ โอเคครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้คง เอ่อ ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ก็ได้ลุยได้ดูแล้วว่า monster นะครับ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่หมูหมากาไก่แต่อย่างใด ไม่ใช่สัตว์แต่อย่างใดนะครับ แต่มันคือไอ้พวกซอมบี้ creeper enderman skeleton spider อะไรพวกนี้นะครับ มันก็เกิดนะครับ ภายใน เอ่อ รัศมีภายในบล็อก ยี่สิบสี่ บล็อกของเรานะครับ แล้วก็ประมาณความกว้างประมาณ สาม บล็อกนะ สาม บล็อกถึง สี่ บล็อกนะครับ ซอมบี้ถึงจะเกิดนะ ถ้าสองบล็อกก็อาจจะเกิดนะครับ แต่หนึ่งบล็อกนี้ผมลองดูแล้วไม่เกิดนะฮะ หรืออาจจะเกิดก็ไม่รู้สินะ แต่ว่า แต่ว่าของผมไม่เกิดนะครับ เออ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันใน part หน้าครับ แต่ผมยังจะไม่นอนนะ part หน้าเราจะกลับมาตอนกลางคืนเช่นกันนะครับ ก็คือต่อจากตรงนี้แหละนะครับ คือผมจะไม่เล่นไปเลยอะไรมากมายก่อนนะครับ คือผมจะ เฮ้ย โอ้โห คือผม คือถ้าจะถ่าย ถ้าจะเล่นนี่ก็คือต้องถ่ายอย่างเดียวนะครับ เพื่อความ เอ่อ ต่อเนื่องนะครับ ทบก่อน ทบก่อน เฮ้ย อะไรตก คือตอนนี้ผมเสียดายมาก ผมเผลอไปทำลายไอ้ golem snow golem นะครับ คือเราต้องรอไอ้ pumpkin มันออกดอกออกผลมาใหม่นะครับ แต่คิดว่าคงไม่นานหรอกนะครับ เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็มานะครับ โอเค เดี๋ยวเป็นว่า part นี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ลากันไปกับไอ้ creeper ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย